สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ PUBG Mobile X Lamborghini นะคะ ก็กลับมาอีกครั้งแล้วเนาะ รูปแบบการสุ่มนั้นเหมือนเดิมเลยทุกคน แล้วก็ระยะเวลานะคะ สิ้นสุดวันที่ เก้า กันยานะคะ เกือบ สอง เดือนเลย ของรางวัลการสุ่มครบนะคะ มีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย ไปจนถึง สามหมื่นหกพัน ยู ซี นะคะ ก็คือใช้ ยู ซี จนครบนะคะ ก็จะได้รับในส่วนของเหรียญ เอาไปแลกของสะสมเหรียญครบ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะคะ สามารถแลกกุญแจได้ หนึ่ง ชิ้น ก็คือใครสุ่มจนครบ สามหมื่นหกพัน ยู ซี เนี่ย ได้รับเหรียญนะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญพอดีเป๊ะเลย ในส่วนของสกินรถก็นำตัวเก่านะคะ แล้วก็สีเดิมเอามาให้ได้เลือกแลกกัน มีทั้งสองที่นั่งนะคะ ดาเซีย แล้วก็รถจิ๊บ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็มีสองสี สีธรรมดากับสีแร ธรรมดาเนี่ยใช้กุญแจหนึ่ง สีแร่ใช้สามนะคะ ในส่วนของการสะสมนั้นก็จะมีการปลดล็อกของรางวัลด้วย อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะสำหรับใครที่โดนเหยียบนะ สะสมห้าคันเนี่ยก็จะเป็นตู้คอนสีส้ม หกคันนะคะ ก็จะมีป้ายทะเบียนเป็นชื่อของเรา เจ็ดคันนะคะ ก็ตู้คอนสุดพิเศษนะคะ อลังการงานสร้างมาก แล้วก็มีฉายาด้วย และถ้าใครสะสมจนครบ สิบ คัน ก็จะเป็นฉายานักสะสมมืออาชีพนะคะ ของ Lamborghini อันนี้ก็จะเป็นโชว์รูมทีมหน้าล็อบบี้นะคะ สำหรับใครที่สะสมสกินรถนะคะ สำหรับใครที่สะสมจนครบ สี่ คันนะคะ ก็สามารถปลดล็อกตัวพิเศษขึ้นมา แล้วก็สามารถแลกได้นะคะ ถ้าสมมติมี สี่ คันจะใช้ สี่ กุญแจในการแลกตัวพิเศษ แต่ถ้ามี แปด นะคะ ก็คือได้ฟรีนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> หรือใครอยากได้ตัวพิเศษและอยากประหยัดนะคะ แนะนำไปหาซื้อ สี่ คันแบบธรรมดานะคะ แล้วก็เก็บกุญแจที่เราสุ่มไว้ สี่ ดอก เอาไปแลกคันพิเศษเอา แล้วก็จะมีพวกของแลกที่สามารถเอาเหรียญนะคะ หรือว่าพวกคูปองลัคกี้เนี่ยเอาไปแลกได้ ไอตัวเหรียญเนี่ยสามารถเก็บสะสมทบไปเรื่อยๆได้นะคะ ไม่มีวันหมดอายุ ก็คือเก็บไว้การคอลแลบข้างหน้าได้ มีชุดนี้แหละที่น่าโดนแลกมากที่สุด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะจ๊ะ ในการสุ่มนั้นทุกคนมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นรางวัลปลอบใจเวลาเราสุ่มแตกนะคะ ก็คือลุ้นรับ เป็นการลุ้นรับอีกทีนะ ไม่ได้ตลอดนะคะ ก็คือโชคดีก็คือได้นั่นแหละ ถ้าแตกนะคะ ครั้งหนึ่งครั้งสอง สามารถลุ้นรับเป็นเหรียญ ห้าร้อย เหรียญนะคะ หรือว่าเลเวล ห้า หก เจ็ด ขึ้นไปเนี่ย ก็ถ้าสมมติแตกอาจจะได้รับ ยู ซี คืนมานะคะ นานๆครั้งได้อะ ไปเลย เริ่มแรกที่ หกสิบ ยู ซี นะคะ ขอไปแบบตาตอนยอนแล้วกันเนาะ ให้มันได้ลุ้นนะคะ บวกหนึ่งนะคะ กรณีที่เราสุ่มอะแล้วมัน มันไปข้างหน้านะคะ หรือว่ามัน มันติด ก็สามารถบวกหนึ่ง บวกสอง บวกสามนะคะ สูงสุดคือบวกสามนะทุกคน แต่ละขั้นนะคะ ก็จะมีการเพิ่ม ยู ซี ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ อันนี้ บวกหนึ่งอีกแล้วนะคะ ไป ไปต่อกันที่ขั้นสองนะคะ แตกหนึ่งนะคะ เออ ล้มเหลว มันจะมีการันตีสามครั้งนะคะ แตกหนึ่ง แตกสอง ครั้งที่สามนี่ก็คือการันตีนะทุกคน แตกอีกแล้ว รอบนี้คือการันตีนะคะ คือติดแน่นอน แล้วก็ลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะไปสาม สี่ หรือห้านะจ๊ะ บวกหนึ่งว่ะ สีฟ้านี่คือบวกหนึ่ง สีเหลืองทั้งทองนั่นคือบวกสอง บวกสามนะคะ ไปต่อกันที่ขั้นสามนะจ๊ะ ห้าร้อย ยู ซี ปึ๊ช แดงอลามมาเลยนี่คือแตก <laughs> แดงสอง แตกอีกแล้ว ปึ๊ช รอบที่สามการันตี เฮ้ย ทำไมเป็นสีเงี้ย เฮ้ย รางวัลลัคกี้ ได้มาห้าร้อยเหรียญเลยนะคะ โอ้ ครั้งแรกเลย ใช่ปะวะ ครั้งแรกเลยที่ส่งให้ดูแล้วได้ หุย หุย บวกสองก็ยังดีวะ ไปพุ่งไปขั้นห้าเลยนะคะ ของแท้ แล้วก็ขั้นต่อไปจากห้านะคะ ก็เป็นครั้งละ สองพันห้าร้อย ยู ซี ขั้นนี้เป็นต้นไปถ้าสมมุติเราสุ่มแตกก็มีสิทธิ์ รับ ยู ซี คืนนะคะ แต่ก็คือต้องลุ้นอีกทีหนึ่งนะนะ โอ้โห แดงเถือกเลย ครั้งที่สองนะคะ สองพันห้าร้อย ถ้าแดงมานี่คือรู้เลย โอ้โห ห้าพันแล้วอ่ะ รอบสุดท้ายการันตีนี่ได้แน่ๆนะคะ แต่ว่าขอเหอะ พุ่งไปเจ็ดไปแปดนะ อยากได้พุ่งไปแปดก็ดีอะ เจ็ดก็ได้ แปดก็ดี เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่บวกสามล่ะ บวกสองก็ยังดีวะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งกุญแจ ฮูกี้จะไม่สุ่มต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ขั้นหนึ่งถึงขั้นเจ็ดหมดไปเท่าไหร่อะ เก้าพันหกร้อย ยู ซี นะคะ แต่ถ้าเราสุ่มต่ออ่ะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะแตกใช่ไหม ถ้ามันติดเลย เจ็ดพันสองร้อย อ่ะ มันก็โอเคไง แต่ถ้ามันแตกสองรอบ มันจะเสีย ยู ซี ไปถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เลย ซึ่งเปลืองมากนะคะ ดังนั้นขอรับกุญแจก่อน แล้วเดี๋ยวไปเริ่มสุ่มใหม่ ถ้าจะสุ่มต่อนะคะ รับรางวัลสุ่มครบก่อนนะจ๊ะ เอาไงดีวะ ลองอีกสักยกดูไหม ป่ะ ลองดูนะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็เริ่มต้นที่ หกสิบ ยู ซี อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องเสีย แต่อาจจะมีในทางด้านของคูปองส่วนลดนะ ตรงหน้ากิจกรรมนะคะ ยังไม่ได้กดเข้าไปดู ติด อันนี้จะเป็นการเร่งความเร็วแบบฟรีนะคะ ก็คือไม่เสีย ยู ซี ถ้าติดก็คือติด ถ้าไม่ติดก็คือแตกเลยนะคะ ไม่ได้รับอะไร อาจจะเป็นหล่นลงไปแค่ขั้นหนึ่ง ก็คือไม่สามารถทำการสุ่มต่อได้นะ ถ้าเป็นกดแบบฟรี ถ้าสมมุติแตกนะคะ แต่ถ้าติดก็คือยังสุ่มต่อไปได้ แตกเรียบร้อยนะ <laughs> ไปลองอีกสักยกหนึ่งทุกคน หกสิบ ยู ซี บวกสอง อันนี้โดนล่อ ล่อซื้อแน่ๆ บวกหนึ่งนะคะ จากขั้นสามไป ห้าร้อย ยู ซี อืม โอ้โห ห้าร้อยครั้งที่หนึ่ง ห้าร้อยครั้งที่สอง อุ๊ย ติดเลยอ่ะ บวกหนึ่งนะคะ จากสี่ไปนะคะ รอบละหนึ่งพันว่ะ โอ้ย ที่สุ่มตอนประมาณเก้าโมงนะคะ หัวแตก <laughs> แตกหนึ่ง เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง แตกสอง รอบสามติดแน่นอน หมดไปสามพันแน่เลย เสียงเริ่มแบบกร่อยๆนะ อุ้ย บวกสอง ไปขั้นหกนะคะ แต่จากขั้นหกไปนี่คือคิดหนัก ถ้ามันไปอยู่ที่ขั้นห้าแล้วเราพุ่งไปสองเงี้ยก็โอเคไง ตอนนี้มันเริ่มเยอะแล้วไง มัน มัน มันกดทีละห้าพันกว่า ยู ซี แล้วอะ ถ้าแบบล้มเหลวก็ไม่พอไง ยู ซี อะ ล้มเหลวสองครั้ง ครั้งที่สามก็ไม่พอ อืม ครั้งที่หนึ่งนะคะ อือ ตึ๊ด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  ปล่อยละ ปล่อยละ โอ้โห แดงเถือกเลย ไม่ได้คืน ยู ซี เลยอะ ตั้งแต่สุ่มมาเนี่ย โอ้ ไม่พอ ไปเติม ยู ซี รอเลย สักครู่นะคะทุกคน ตอนนี้ ยู ซี มาแล้วนะคะ ไปการันตีแน่นอนนะคะ ถ้าบวกหนึ่งนี่แย่เลยนะ ร้องไห้เลยนะ <laughs> บวกหนึ่งอ่ะ โอ้เสียดายจังวะ โอ้ยรอบนี้หมดเยอะเลยอ่ะ <laughs> คือรอบนี้โดนล่อซื้อ <laughs> โดนไป สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ยู ซี เลยนะคะ โอ้ย ก็ถ้าต่อจากรอบแรกจาก เจ็ด ไป แปด ใช่ไหม มันรอบแล้ว เจ็ดพันสองร้อย มันก็จะเสียอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย โอ้โห ถูกกว่าไป สี่สิบ ยู ซี เลยนะคะ <laughs> เออช่างมันเถอะมันผ่านมาแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ละกัน บางคนอาจจะโชคดีจะไม่ถึง ไม่ถึง สองหมื่น ไง เออ ก็ยังทียังดีแบบ เรายังได้ลุ้นไง มันอาจจะไม่เต็มพิกัดก็ได้ แต่ถ้าใครเกลือสูงสุดก็ สองหมื่นห้าพัน อัพเลยนะคะ ต่อรอบ ยังไงก็ใครสุ่มไปแล้วหมดไปเท่าไหร่ มาบอกกันด้วยนะ แต่บางคนดวงดีไง อาจจะแบบว่า หกสิบ ยู ซี แล้วกดฟรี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 ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ดวงใครดวงมัน ไปละ บ๊ายบาย